สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่อง Artty TV นะครับวันนี้ก็จะมาสรุปผลการแข่งขันในรายการ Thai Fight คนรักปทุมนะครับคนรักปทุมนะครับ บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองเฟื่องประเพณีโอ้ปทุมธานี เมืองนี้สงบร่มเย็น เริ่มต้นด้วยคู่แรกของรายการนะครับขุนศึกเล็ก ศิษย์ผู้ใหญ่เทพปะทะกับบาสเตียนอังกิโลนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่หนึ่งนะครับจังหวะนี้บาสเตียนออกหมัดขวาวืดไปหน่อยขุนศึกเล็กออกหมัดขวาคืนมาก็วืดเหมือนกันนะต่อยไม่ถึง และจังหวะนี้นะครับผมขุนศึกเล็กครับ กับบาสเตียนก็บวกศอกเข้ามานะโอ้โหในช็อตนี้ และจังหวะนี้นะครับผมขุนศึกเล็กนะโอ้โหโดนหมัดขวาหมัดซ้ายเข้าไปฮะโอ้โหแต่ต่อยวืดไปหน่อยนะสำหรับบาสเตียนนะโดนแค่หมัดขวาหมัดเดียว และจังหวะนี้บาสเตียนหลบมาติดเชือกโดนขุนศึกเล็กจอจามหมัดซ้ายหมัดขวาเข้าไปในช็อตนี้นะโอ้โห แล้วบาสเตียนก็จับกอดไปเลยนะโอ้โหไม่ให้โดนต่อยนะ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่สองนะครับในจังหวะนี้นะครับบาสเตียหมัดซ้ายเข้าไปแล้วตามด้วยหมัดขวาใต้คางใส่ขุนศึกเล็กนะครับเล่นเอาขุนศึกเล็กนั้นล้มลงไปกองกับพื้นก่อนเลยนะโดนไปก่อนเลยหนึ่งนับนะนี่นะอีกทีหนึ่งนะหมัดขวาและตามด้วยหมัดซ้ายเข้าไปใต้คางในช็อตนี้นะโอ้โห ขุนศึกเล็กนี่คือล้มลงไปโดนไปเลยหนึ่งนับนะอีกทีหนึ่งและจังหวะนี้ <coughs> หมัดซ้ายเข้าไปแล้วก็จับกอดตามด้วยหมัดขวาใต้คางจิ้มไปแล้วปิดท้ายด้วยการใช้ hammer punch นะทุบเข้าไปทุบเข้าไปนะขุนศึกเล็กนี่คือร่วงทันทีแล้วในช็อตนี้นี่นะอีกทีหนึ่งนะหมัดซ้ายต่อยเข้าไปเสร็จแล้วก็เอาหมัดซ้ายพยุงจับกอดไว้แล้วก็ตามด้วยหมัดขวาต่อยใต้คางตามด้วยปิดท้ายด้วย hammer punch เข้าไปนะในช็อตนี้โอ้โห ขุนศึกเล็กนี่คือแบบ นอนลงไปกองพื้นเลยนะ ยืนถึงยืนขึ้นได้ก็ไม่ไหวนะเพราะว่าสติสตังค์นี่คือไปหมดแล้วนะนี่นะดูอีกทีหนึ่งนะ โดน hammer punch ทุบเข้าไปนะ ล้มลงไปแล้วก็โดนจับนับน็อกไปเลยนะเพราะว่ายืนทรงตัวไม่ได้นะครับผมโดนแรงจริงๆนะโอ้โหขุนศึกเล็กหมดสภาพต่อสู้เลยนะครับ นี่นะนี่ก็เป็นทางมุมของ อ่า บายบาสเตียนแองเกโลนะโอ้โหชัยชนะนะที่มาพร้อมด้วยน้ำตานะครับโอ้โห ก็สำหรับคู่นี้นะครับผมก็ไปทางฝั่ง บาสเตียนแองเกโลนะครับกางเกงสีขาวนะครับที่เอาชนะ Technical Knockout ไปได้ในยกที่สองนะครับยินดีด้วยนะครับ